สวัสดีครับ นี่คือรายการ World Comment วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่เขย่าวงการเมืองกัมพูชาอีกครั้ง เมื่อสมเด็จเตโช ฮุนSen ประธานวุฒิสภา เสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อเปิดทางให้สามารถถอดสัญชาติพลเมืองกัมพูชา ที่สมร่วมร่วมคิดกับต่างชาติ และกระทำการต่อต้านผลประโยชน์ของชาติ
ข้อเสนอนี้ถูกประกาศต่อหน้าคณะผู้บริหารจังหวัดพระวิหารในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดที่กัมพูชากำลังเผชิญบริเวณชายแดนไทย และท่ามกลางแรงกดดันจากกลุ่มฝ่ายค้านที่เคลื่อนไหวในเวทีระหว่างประเทศ โจมตีรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง
รัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบสาม ของกัมพูชาระบุชัดว่า พลเมืองกัมพูชาไม่สามารถถูกถอดสัญชาติ หรือเนรเทศ เว้นแต่จะมีข้อตกลงร่วมกันระหว่างรัฐ แต่ Hun Sen เห็นว่าข้อกฎหมายนี้ไม่เพียงพอ จึงสั่งการให้นายแก้ว ริทธิ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ศึกษาความเป็นไปได้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อรองรับการถอดสัญชาติในกรณีที่มีการสมคบกับต่างชาติ บ่อนทำลายผลประโยชน์ของประเทศ
สมเด็จ Hun Sen เน้นว่าต้องมีเครื่องมือทางกฎหมาย เพื่อจัดการกับคนที่หักหลังชาติ โดยยืนยันว่าเป้าหมายของการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อหวังผลทางการเมือง แต่เพื่อไม่ให้ต่างชาติใช้คนกัมพูชา เป็นเครื่องมือในการบ่อนทำลายประเทศอีกต่อไป
นอกจากนี้ Hun Sen ยังตั้งคำถามตรงถึงกลุ่มฝ่ายค้านว่า คุณอยู่กับชาติกัมพูชา หรือคุณอยู่กับศัตรู พร้อมโจมตีการเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยหลักฐานในคดีที่กัมพูชา ยื่นฟ้องไทย ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ในกรณีพื้นที่พิพาท สาม จุด ได้แก่ ดินแดนมุมเบย ปราสาทตาเมือน ตาเมือนถม และตากระเบียง
เขาระบุว่าคำขอให้เปิดเผยเอกสารเหล่านั้นไม่เหมาะสม และคดีนี้อยู่ในชั้นศาลเป็นความลับของศาลรัฐบาลไม่มีความจำเป็นต้องเปิดเผย เพราะอาจกระทบต่อผลประโยชน์ของชาติ
การเสนอแก้รัฐธรรมนูญเพื่อถอดสัญชาติในครั้งนี้ สะท้อนแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอก และเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลกัมพูชาในยุคหลังเปลี่ยนผ่านอำนาจ ยังคงเดินหน้าปราบปรามกลุ่มต่อต้านอย่างเข้มข้น
คำถามสำคัญในเวลานี้คือ การแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้จะผ่านความเห็นชอบหรือไม่ และจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อพลเมืองกัมพูชาที่ลี้ภัยในต่างแดน
นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้เครื่องมือกฎหมาย เพื่อรักษาอำนาจทางการเมือง และควบคุมการแทรกแซงจากภายนอก
ติดตามการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญครั้งประวัติศาสตร์นี้ต่อไปได้ที่ World Comment และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิปว่า คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการถอดสัญชาติเพื่อปกป้องชาติ